กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขสู่คนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองบ่าวภูไทบ้านนาอีกแล้วพ่อพี่น้อง มื้อนี้ก็แม่ใหญ่เรามา เล่นน้ำพี่น้องที่เฮาไปถ่ายคลิปให้เบิ่งอยู่เถียงนาเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นอยากได้ไม้เพิ่นว่าจะไปปลูก ปลูกไม้พี่น้องเพราะว่าเขาเจ้าบ่ให้อยู่หม้องนั้นนะ เพิ่นจะไปปลูกไม้นะพี่น้องไปเบิ่งไปชมกันพี่น้อง
มากินข้าวขึ้นก็บ่เห็น
เว้นซ้ำ
แล้วไปดูหุ่นบ่
อ๋อ
มันน้อยเหือนช่องหุ่นนะ
บ่นอนเฮือนอีก อืมโอ้ยเนาะ
แล้วเจอมากินข้าวแล้วเจอบ่มา
เราบ่ค่อยได้ยินปานใดพี่น้อง โอ้เราบ่ค่อยได้ยินบ่ค่อย
แล้วกินก็บ่ ก็บ่กินน้อยมันมือ
เพิ่น เพิ่นมาขอไม้นำเฮาพี่น้อง
ลุกมาแต่เช้า ไม่เห็นยัง
สิไปปลูกเฮือนหม้องไม้พี่น้องหม้องที่เฮาไปถ่ายนั้น เขาเจ้าบ่ให้อยู่แล้วพี่น้องเอ้ยที่เฮาไปถ่ายอยู่ตรงหน้า เฒ่าแล้วเพิ่นก็ ย่างมามาไกลเนี่ยพี่น้องวันละโลกิโลหนึ่งพี่น้อง ประมาณกิโลหนึ่งนะเพิ่นมาย่างมาโอ้ถือเสียมแล้วเพิ่นคันเฒ่ามาพี่น้องเอ้ย ธงอิหยัง
เจ้าเรือนเจ้าชายก็มีอายผู้เดียว ไป เครื่องมันยังว่าเอา ของเก่า
เออเครื่องเอาของเก่า
เออ
อืม
เขาอย่างเงี้ยว่า
บ่มีเสาเนาะ
มาเอา จากกบ
บ่มีเสาพี่น้องเอ้ย ก็เลยมาขอนำเฮา
ระว่านั่นนะ
เอาแล้วไม้แถวโคกนะ ตามแขขานี่เนาะ
เออ
ซ้ำเสาเทียงนั่นพี่น้องไอ้ปลูกพอได้อยู่
เออนะทำนั่นแล้ว
เก้าต้นเนาะ เก้าต้นไปแล้วเนาะ
สอง สองห้อง
สองห้อง
นะ สอง
สองห้องมาจากต้นบ่นี่ เฮ็ดเกลือเฮ็ดอันนั้นอีกเด้อ
นะแล้วกูไปหามันก็ได้ สองต้นใช่ไหม
ซะ ผู้ไปหาได้สองต้นหนึง
เออ
สังกะสีมีแล้ว
ว่าบ่มีไม้เขาว่า
สังกะสีมีแล้วบ่
จะว่าให้คอ
สังกะสีมีแล้ว สังกะสีเอาอันเก่านะ มีแนวมุงหรือบ่
มุงนะมุงอันเก่าอันแล้ว
เออสังกะสีอันเก่าลื้อออกมาแล้วอันเก่าเนาะ อืม เพิ่นก็บ่มีพี่น้อง
มันจะเอาเงินใช้ซื้อ
แม่นนั่นแหล้ว ไปอยู่นำเขาเจ้าบ่บัดนี้ไปอยู่ดินเพิ่นเนาะ
อยู่พุ่นแล้ว
ไปอยู่นำเขาเจ้า
ดิน แล้วก็ปั้นให้ ดินนะที่บุกเพื่อนกัน
มีแต่
งาเป็นแค่มาแล้ว
มีแต่ดินปลูกเฮือนซื่อๆบ่มีนา
ทำนาพอมาคงเปลี่ยนตรงนั้นนะ
อ๋อ อืม
แล้วก็ให้
หลายเติบอยู่
ก็ไม่ได้เป็นไรทำตรงนั้นแล้ว
ทำกันแล้วเนาะ
มานั่นที่บ้านให้แค่ต่างคือ
เพิ่นมาอยากได้ไม้นำพี่น้องเอ้ย
น้ำให้ลง มันบ่ไปอยู่ไงมันไม่อยากไปไง
อยู่ไสบ่อยู่นะ อยู่พุ
ไม่อยู่บ้านน้อยพูด
อ๋ออยากไปอยู่พุ่น
ก็พูดว่าอย่างเขาให้หนีอยู่กันนี่ไงดินเขา
เออเขาให้หนี้บ่บ่เจ้าอยู่เดียวนี่นะ
เออ
เออดินเขาบ่น่ะนะ
ดินเขา
โอ้ดินเขาพี่น้อง
อยู่ซื่อๆแล้วจักปีแล้ว
อยู่ดินเขาบ่ ที่เฮาไปถ่ายนะพี่น้องดินเขาเจ้าบ่แม่นดิน
เออขายขายเอาไหม
บ่แม่นดินเพิ่น
อยู่อย่างนี้แล้วก็ขายต่อยได้
อ๋อบ่แม่นดินเนาะดินเขาเจ้าเนาะ เถียงหลังน้อยๆนะพี่น้องที่เฮาไปถ่ายตลอดสองเทื่อเที่ยว
คือว่าจะขายแค่ให้นะบ่อยู่ไง่
ที
บ่ขายทางเหนือ
เฮา อ๋อที่เฮาแป้งนัวเกลือไปให้เพิ่นตอนนั้นพี่น้องเอ้ย
ไม่อยากทำบ่ขายกู
ที่มีผู้ใจดีตอนนั้นเพิ่นพาเงินมาเฮาซื้อแป้งนัวเกลือไปให้เพิ่น
พ่อโน้นพูด ต่อกันนะ
เที่ยงเลยล่ะพี่น้องเอ้ย ว่าในสร้างก๊อกมันสิได้บ่บัดนี้ ก๊อกน้ำเด้บัดเฮ็ดได้ ปลานี่เลย
มากยัง
ก๊อกน้ำที่โยมโยมน้ำนั้นเอาอยู่ปลานี่เลย
มากเงอะออกเลยแป๊บมันนะ
<laughs> มางออก
ถ้ามันจะออกได้
มันจะออกได้บ่วะนี่ โยมสิก๊อกโยมนะ
ไม่ได้แล้ว
บ่ได้ดอกเนาะ
ตัดทุ่งแล้ว
โอ้ย
พอมันจะเห็นยัง
หมากพร้าวต้นมะก
ต้นข้าว
กพร้าวเฮ็ดได้ตัดกิน
ข้าวไว้บัก ออมกินแล้วนะ
<laughs> อ้อมกินแล้วบ่ได้ป้าไปให้เขาบ่
บ่
บ่ป้าให้เขา
ปลายัง
ป้ายัง แล้วสิม้างเถียงตัวนั้นไปอยู่หม้องใหม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเถียงตัวนั้น
ที่ปลูกปลูก
ดินบ่แม่นดินของเราดินของเขาเจ้าพี่น้องเขาให้ย้ายแต่ปีนเลยเนาะ
คนปลูกก้อนเนี่ยพวกข้าวมันก็ได้
โดย โดยเขาเจ้า
จะได้ขาย
เขาเจ้าให้เขาเจ้าให้ให้ออกแต่เฮิงเลยเนาะ อืมแต่บ่มีหม้องไป เพิ่นก็เฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ยลูกก็ คือว่าแล้ว
จะไม่ใช่จะขายให้นะคุณ
ลูกก็สองคนอยู่พี่น้องแต่ว่า
เชื่อเชื่อ
ไปคือไปนะจักไปนั้นบ่ลองต้องแต่งไปเรื่อยๆลูกชายแล้วก็ หาเสายังได้ก็ได้สองต้นหนึ่งเพิ่นว่าก็ได้สองต้นบ่เสาน่ะ
อืมสองต้น
<laughs> ก็ได้สองต้นพี่น้อง ยามใดสิได้
เราไม่ได้หาอีกนะ ที่ไปก็บ่ไป
เราไปไสซะเลย ลูกชายไปไส
อยากไปใช้นี่นะ ถ้าก็ลงเฮือนไปคนก็มาพี่
บ่เห็นเจ้ะ ย่างย่างมาแต่เว้นผู้ย่างมาน่ะ
ไปค่อยนี้
แม่น
บ่นะยางวางเหีย
ยาวย่างมาใกล้
มันก็หาก็ไป
ย่างมา
มันไปก็ คนจะมาพี่นะ
อ๋อ
จะเช่าหูอยู่
กินข้าวกับหยัง กินข้าวกับหยังไม่ใหญ่นะ
ไม่ได้นะ
เดี๋ยว
กินยัง นี่ยัง มกกระป๋อมกา ตา
เออเมื่อก่อนการลุงย่อมไปหาบ่
บอกน้อง
โดยอ๋อ
อยากจะนึ่ง
อืม
ตัวบักใหญ่นี่เลย
โอ้ในลำแซ่บ หมก เขาเขายังมีกินอยู่บ่ข้าวสาร
เขาอะ
แม่น
เออ มืออะไรมามือมือนะ เจ้าคนนั้น
หมดแล้วบ่ข้าว
อาหอม เรียกหมดแล้ว
ใครเอาให้นะ
อาหอมเอามาอันนั้นเขาแบกมาให้
อ๋อแม่เฒ่าหอม อ๋อข้าวแล้วก็หมดเลยพี่น้องเอ้ย ข้าวก็บ่พอกินมันข้าวสิบสอบฮอดบ่เนาะปีนี้
ไก่ก็คือคือหลวงหุ่นก็คือขึ้นจะเฮือนเจาะเฮือนเจาะเขา
อ๋อ มาหาความช่วยเหลือ
ยังจะชอบแบบเขา
ข้าวก็บ่มีกินบาด เฮือนก็
ไก่ ก็คือคือนักนี่กกมันก็บ่อยู่
เฮือนก็เฮือนมันอยู่ก็เขาให้ย้ายออกแล้วพี่น้องเอ้ย
มันเจาะ
สิไปปลูกใหม่บัดปลูกทำเที่ยงนาเด้อพี่น้องมันสองห้อง สังกะสีอันเก่ามัน เขาอยากซื้อใหม่ก็บ่มีเงินคือเก่าแล้วเนาะ สิมีเงินซื้อ หาเงินจีนซื้อข้าวอีกพอแห้ง คันจะไปซื้อสังกะสีเงินสิซื้อกินยังซื้อข้าวยังพอแห้งเนาะ สิไปเอาเงินใช้บ่ได้หา เสียงจะสะท้อนเด้อพี่น้องเอ้ย
ใช่แล้ว
ไปอยู่บ่
ใช่ก็ เก็บไม้เก็บตอกบ่ให้นะ
เนาะ
ว่าชื่อว่าเอากินนะ
หว่านข้าวนะ
อืมบ้านเขาเนี่ย
พอได้กินเนาะ
ฮะ
หว่านพอได้กินเนาะ เราก็ค่อยได้ยินนะพี่น้องว่าดังขึ้นออก
ได้ก็มันไม่ได้เนี่ย
อ๋อ เราบ่ค่อยได้ยินหูเราอื้อหูเราอยากหนวกพี่น้อง
บ้านนะคะ
หูบ่ค่อยได้ยิน
มันบ่ว่างเองไง
เราสิหว่านเอาพี่น้อง พอกัน
นี่มันไม่เหตุเลย เขาให้ขาอันนั้นขาหน้าไง เขา หาสอบบ่ มึงจะหง
ข้าวห้าสอบพี่น้องข้าวสารไข่อยู่
หาสอบมึงเนาะ
ข้าวเปลือกข้าว
เออ
มันก็ได้แต่สองสอบ
ไปสอบ
มันได้สองสอบกว่า
สองสอบ
โดย
ก็ไปสอบหนึ่งสอบนะ
แม่นมันก็ได้สองสอบมันก็กินข้าวเดียวมันก็หมดแล้ว
อืม
สองเดือนตอนนั้นก็หมดแล้ว
เขาเขาให้แน่เขาไปเกี่ยวไว้เขาให้
อ๋อเขาให้นำบ่ไผให้นำนะไปเกียร์นำไผ
ก็หมดน้ำค่ะ หมดยังเขาต้องสอบบ่
ยังข้าวข้าวสารเครื่องสอบนี่
ฮะ
ยังข้าวสารเครื่องสอบบ่
ไม่ได้บอกเขาเปลือกนั่น
โอ้ยังข้าวเปลือกเครื่องสอบพี่น้องโพดโพมันสิกุ้มจากมือ ไป
กินเปลืองใจ เปลืองแต่ว่าไก่ก็ไป ไปคนมาอีก
บ่ให้หลายไก่ไก่เป็ดบ่ต้องให้ก็ได้
โอ้ยบ่ให้
หมาก็บ่ต้องให้ดอก
ไม่อันนั้นขึ้นเจาะนี่มันมีคนอยู่ให้แยกพกก็ไม่อยู่
เออขึ้นจอกินอีก โอ้
มันขึ้นไปเจาะนะ
จะได้แต่อีตนเนาะ ผู้เฒ่าพัด ลูกก็บ่ปานใดพี่น้องเอ้ย เราก็ไปบ่ได้เราก็เฒ่าแห้งเลย อาศัยลูกก็ ก็บ่ปานใดคือกัน
มาสองตู่
ผู้อย่าเลี้ยงหลายบ่ต้องเลี้ยงหลายเนาะ
มาก็ได้ แล้วที่ชามแม่มาตายชามแม่มันนะ
อืม
มันเฒ่าตาย ก็มาน้อยทีนึง
ถ้าใครอยากช่วยเหลือก็ ติดต่อเราได้เนาะพี่น้องเนาะ
หากเห็นไหน
เพจบ่าวผู้ไทยบ่าวผู้ไทยเนาะ อยากช่วยเหลือเรื่อง
เขาเอาลูกมันก็บ่มาเอาจักเทื่อ
ข้าวสารอาหารแห้งก็ได้เนาะพี่น้อง เพราะเราบ่มีข้าวกิน หาความช่วยเหลือนำเฮาเพิ่นว่า พอเพิ่นสิ ย้ายออกจาก เดี๋ยวเราจะไปถ่ายเบิ่งพี่น้องบ่อนเพิ่นอยู่นะอีกเดี๋ยวจังมื้อเราจะไปถ่ายเบิ่งเนาะ เพราะว่าเพิ่นสิได้ม้างออกแล้วเพิ่นสิย้ายไปปลูกอยู่หม้องใหม่พี่น้องเอ้ย เถียงนานิดหน่อยดอกพี่น้องเอ้ยแบบดินเขาเจ้าพี่น้อง เพิ่นก็เขาเจ้าให้ย้ายออกแล้ว เขาเจ้าให้ย้ายแต่หึงๆเลยแต่มันถ้าได้ไปเนาะเขาเจ้าเนี่ยให้ดินเขาเจ้าแล้วเขาให้ย้ายออก บาดนี้ก็ก็เลย ได้ย้ายออกพี่น้องเอ้ย ลือมันก็มุนหมดแล้วเนาะปวกเสาหยังก็ได้เปลี่ยนใหม่แล้วเนาะปวกกินบ่
ฮะ
ปวกกินบ่เสามันน่ะ
เออ
อ๋อปวกก็กินพี่น้องเอ้ย
มันขึ้นมาแล้วนี่
มันขึ้นหมดแล้ว มันก็สิพวกค้างพวกหยังได้บ่ซั่น
พวกเขาก็ได้
บ่ค่อยเราบ่ค่อย
ยามนี้ก็ขึ้นพ้นมันตกไป
แม่น
ชงเสือบางอย่างจนหมดแล้ว
โอ้
พาดเงี้ยเงี้ยยังไงนะ
อ๋อเราก็เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้เนาะ
ไม่ไม่อัน
พ้อกันคลิปหน้าสบายดีพี่น้อง
ขนักยังไง